我们已经抵达昆明长水国际机场，当地时间为晚上11:05。中国时间比泰国时间早了一个小时。飞机正在滑行，为了您的安全，请在座位上坐好，请系好安全带。在飞机起飞后，请带好您的随身物品下机。在舱门打开时，请不要打开手机。下机后，请沿着走廊前往候车大楼，请注意时间吸烟除外，候车楼内禁止吸烟。本人及全体机组人员感谢您选择泰国亚洲航空，我们期待您的再次光临。谢谢，再见。
ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานฉางสุ่ยเมืองคุนหมิงประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา 11:03 นาทีค่ะ เรามีความยินดีแจ้งทราบว่าเราได้มาถึงก่อนกำหนดเป็นเวลาโดยประมาณ 20 นาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยขอความกรุณาท่านผู้มีเกียรติยังคงนั่งประจำที่จนกว่าสัญญาแจ้งรัดเข็มขัดเหนือศีรษะของท่านจะดับลง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องค่ะ ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันนักบินผู้ช่วยตลอดจนลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการของเราในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปค่ะแอร์เอเชียพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจทุกเที่ยวบินสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Dear guests, you have just landed at Changshui International Airport, Kunming, China, where the local time now is 11:03. We are pleased to inform you that we have landed 20 minutes ahead of schedule. For your safety, please remain at your seat until the seatbelt sign above you is switched off. Do take care when opening the overhead compartment and before leaving the aircraft. Please check that you have all personal belongings with you. On behalf of Air Asia, Captain, First Officer, and the rest of the crew member would like to say thank you very much for flying with us. Air Asia, every flight service care.